ครับ ครับราคาปลีกราคาส่งติดต่อเข้ามาได้ครับที่ไก่แกบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับครับวันนี้จัดลงเข้าไปอีกครับหนึ่งพ่วงครับที่มหาสารคามครับลานมหาสารคามครับที่ไก่แกบสวยๆนะครับครับราคากันเองครับรับเองหน้าฟาร์มหรือว่าจัดส่งนะครับในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามขอนแก่นกาฬสินธุ์ครับอุดรนะครับมีทั้งรถเล็กรถใหญ่นะครับรถกระบะรถหกล้อ ครับรถกระบะตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยกระสอบนะครับรถกระบะครับ ราคาพร้อมจัดส่งนะครับกระสอบละยี่สิบแปดบาทครับรถกระบะครับผม ครับบริการจัดส่งไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับครับส่วนรถหกล้อครับรถหกล้อห้าร้อยถึงหกร้อยกระสอบราคาจัดส่งนะครับพร้อมจัดส่งยี่สิบเจ็ดบาทในพื้นที่ไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ ครับที่ไก่แก่ของเราครับสวยๆ กระสอบใหญ่ๆคุณภาพครับถุงครับกระสอบนะครับ จัดอัดตัดเต็มๆนะครับ ครับ ครับสนใจติดต่อได้ครับของ ครับรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับครับ ครับ ติดต่อพูดคุยกับ เจพรได้นะครับง่ายๆครับที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หก นะครับครับติดต่อได้นะครับไม่มีวันหยุดราชการนะครับทุกวัน ครับสั่งซื้อแบบยกพ่วงนะครับหรือว่าจัดส่งปลีกได้ครับ ราคาลดหลั่นกันไปตามปริมาณระยะทางนะครับจำจำนวน นะครับ ครับที่ไก่แกบกระสอบใหญ่ๆนะครับกระสอบเคลือบครับ สามารถเอาไปใช้ต่อได้นะครับ ครับ เอาไปใส่เข่านะครับหน้าเข่าปรับหน้าเข่านะครับ ช่วงนี้ลงไฮลงหน้ากันแล้วครับพี่น้องเกษตรกรทั้งภาคอีสานเฮาทั้งกาฬสินธุ์ทั้งสารคามนะครับติดต่อเข้ามาได้ครับผู้เพิ่นปรับให้ปรับหน้าครับ ครับกระสอบใหญ่ๆนะครับเป็นกระสอบใหญ่ๆเลยนี่ครับกระสอบหัวอาหารหมูครับ สินค้าของเรามีคุณภาพทุกกระสอบนะครับจัดส่งลูกค้าคัดสรรก่อนนะครับ จัดสรรคัดสรรก่อนถึงมือลูกค้านะครับ ครับสนจิตสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ บางคนถามว่าพี่อยู่ที่ตั้งร้านอยู่หม้องใดนะครับ ครับที่ตั้งร้านของเรานะครับ อยู่ถนน ครับมมสเชียงยืนนะครับติดถนนใหญ่นะครับครับ อ่าถ้ามาจากอ่า มหาวิทยาลัยมหาสารคามจะ วิ่งเข้าเส้นเชียงยืนนะครับ จะอยู่ตรงข้ามเลยบันไว้บันไว้นะครับ ครับเขตตำบลนาสีนวลนะครับ ครับบันไว้นะครับมา มาจาก มหาวิทยาลัยมหาสารคามสังเกตครับกิโลเมตรที่สองครับตำบลนาสีนวลครับครับเส้นทางนะครับอยู่ตำบลนาสีนวลห่างจากอบตนาสีนวลนะครับ ห้าร้อยเมตรนะครับจุด สนใจครับติดต่อเข้ามาได้ครับ ครับ ไปบ่ถึกบอกบ่ถึกโทรมาถามเส้นทางใดครับที่ กับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม สอง สอง ห้า สอง เก้า นะครับครับ ครับขี้ไก่แกบครับ หนึ่งพ่วงตอนนี้ยัง มียอดจองจัดส่งเรื่อยๆครับมื้อนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับวันพืชมงคลเฮาบ่ได้จัดส่งนะครับ จะส่งเฉพาะพื้นที่ใกล้ๆอ่าลานนะครับบริการนะครับนี่ครับหนึ่งพ่วงครับสำหรับ วัดบ้านหนองซอนนะครับหนึ่งร้อยกระสอบนะครับครับจัดส่งครับหนึ่งรถกระบะครับ วัดบ้านหนองซอนนะครับ หลวงพ่อเพิ่นเอาไปใส่ผักนะครับนะครับหนึ่งร้อยกระสอบบริการจัดส่งให้ฟรีครับสำหรับวัดสำหรับโรงเรียนสำหรับหน่วยงานราชการที่หน่วยงานเกษตรนะครับ ครับ ครับ นี่ก็เป็นแปลงสาธิตนะครับครับ อันปรับขี้ไก่แกบนะครับ ว่านเขาครับ รองพื้นด้วยปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ครับพื้นที่รอบๆบริเวณของ ลานรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยก็ใส่ขี้ไก่แกบเบิดนะครับ ใส่แล้วเห็นผลผลิตครับลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต นะครับครับ
เฮ้ยมันประโยชน์อะไรจะดำเลย
บักข้างก่อนมากกับเมียเมีย เดี๋ยวสิมันเลยอัน ตอนยกกระสอบหมูมองรถหนัก เออ ทางเก็บเงิน
หนึ่งพ่วงสามสิบตันนะครับหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบกระสอบนะครับนี่สามสิบตัน ส่งให้
ก็มัน น้ำหนักแบกเกินก็จมลงไหลกันมา
น้ำหนักเกินไปตันครึ่ง
เออ เอามาถึงสองพันใจ
โอ้ขี้ไก่มันหนักแห้งเหมือนกัน
อืม เราจะมันใส่มาถึงสองพันใจมามันดาวลงมาไกล ไม่ดัน
ได้
เขาเขาแลนเป็นถุงขึ้นแลนเป็นเขียว
ได้พันแปด
ได้มันเสียไหม
ครับ หามาเบิ่งคุณภาพกันนะครับขี้ไก่ ครับในกระสอบบางคนถามว่าเก็บหลายบ่ กะ เบิ่งครับว่าเก็บหลายบ่เอ้ากระสอบ ครับ เออครับ นี่แหละครับพี่น้อง เอาเบิ่งครับบัดนี้ แกบหลายบ่ก็บ่รู้ว่าแกบหลายบ่ ครับกระสอบหนักๆกระสอบนี่ก็ประมาณยี่สิบกิโลครับ ครับคุณภาพครับคุณภาพของ อ่าปุ๋ยขี้ไก่ของรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับคัดสรรคุณภาพนะครับ ครับคัดสรรให้ลูกค้าทุกท่าน นะครับ เอาไปใส่ ครับ เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวเอากิโล คลิปหน้าเอาเอาตาชั่งกิโลมาชั่งให้ลูกค้าเบิ่งครับเผื่อบางคนจะสอบถามว่า แกลบหลายบ่ขี้ไก่หลายบ่ ครับน้ำหนักจักกิโลต่อกระสอบอ่าครับ บรรจุขนาดใดนะครับ ครับบรรจุนะครับตอบเบื้องต้นก่อน เราใส่กระสอบขนาดสามสิบกิโลครับกระสอบหัวอาหารสัตว์ครับอาหารหมูอาหารไก่นะครับ ครับ กระสอบอาจจะ หลากหลายสีสันครับอาจจะเป็นไฮโกบ้างนะครับอาจจะเป็นของ หมูของไก่ครับสลับกันไปแต่ปริมาณ เฮา คุณภาพครับบ่ได้แตกต่างกัน ครับ เฮายัดให้เต็มกระสอบทุกกระสอบ ใส่หลายบ่ได้เด้ครับพี่น้อง มัดหลายมันสิหลุดครับคันมัดน้อยๆก็ใส่ได้เต็มที่นะครับแค่นี้ละกระสอบละยี่สิบกิโล รอบนี้นะครับเฉพาะพ่วงนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย กระสอบนี้ ยี่สิบกิโลกรัมต่อกระสอบนะครับเด้อขี้ไก่แห้งครับขี้ไก่แห้งถามว่าความชื้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ครับครับสวัสดีครับ ครับ อาบน้ำล้างหน้าได้นะพี่ ครับ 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 กับทีมงานครับ ลงขี้ไก่แล้วก็สิไปใส่ข้าวนะครับกลับมาก็สิเอาขี้ไก่มาลงอีกคือเก่าครับครับรถของในเครือของรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยครับ มีหลายพ่วงครับจัดส่งทั่วประเทศไทยครับครับ บ่ต้องห่วงว่าสินค้าสิ บ่สามารถจัดส่งลูกค้าได้นะครับ อ่าสินค้าตลอดปีนะครับนะครับจัดส่งให้ได้ตลอดปี อ่ารถพ่วงรถขนส่งนะครับของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยครับมีหลายครับ มีอยู่ประมาณในเครือกับประมาณร่วมๆสามสิบกว่าพ่วงครับที่วิ่งครับ ครับ ครับทั้งรถทั้งร้านของร้านเองนะครับของ ในเครือครับ วิ่งทุกวันนะครับ จะส่งพี่น้องเพื่อ บริการพี่น้องชาวเกษตรกรในพื้นที่ภาคอีสานนะครับให้ ใช้ในรวดเร็วทันใจนะครับ ขี้ไก่แกบ อ่ะบางคนถามเข้ามาเอาคือบ่เห็นบ่ค่อยชัดถ่ายบ่หันนะครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเทเทกระสอบลงเบิ่งให้นะครับเดี๋ยวเทกระสอบให้ ครับ ขี้ไก่แกบนะครับ อาจสิบ่ชัดนะครับ แสงด้วยแสงนะครับ แสงแดดนะครับ แสงแดด อ่า มุมหักเหของแสงอาจจะบ่ชัดนะครับ ขี้ไก่แกบเนื้อขี้ไก่นะครับ ตามมาเป็นก้อน เป็นก้อนครับ ออกมาจากฟาร์ม ความชื้นอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเด้อ อาจจะมีความชื้นเพราะว่าออกมาจากฟาร์ม และกระสอบของเราเป็นกระสอบเคลือบนะครับ การระเหยของแก๊สของปุ๋ยครับ อาจจะเป็นไอน้ำนะครับ อาจจะมีความชื้นขึ้นมาบ้างครับ ครับก็บ่ว่ากันบ่มีผลกระทบเสียหายต่อปุ๋ยครับ ครับ เอ่อ สนจิตสนใจครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ ศูนย์ แปดศูนย์เจ็ดสามสองสองห้าสองเก้า ครับ อ่า ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสามสองสองห้าสองเก้า หรือว่า ศูนย์เก้าเจ็ด นะครับ ศูนย์เก้าเจ็ด อ่า สามสองเก้า หนึ่งศูนย์สองหก นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์เก้าเจ็ด สามสองเก้า หนึ่งศูนย์สองหก นะครับ ครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ เจพรเพิ่น อ่า บริการครับนะครับ นี่ครับ เบอร์นี้นะครับ ติดต่อเข้ามาเบอร์ทางร้านนะครับ ครับ ติดต่อมีทั้งราคาปลีก ราคาส่งนะครับ ครับ ขี้ไก่แกบ ครับ จำหน่ายขี้ไก่แกบครับ ครับ ฝากติดต่อผลงานด้วยนะครับ ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยครับ ปุ๋ยดี ปุ๋ยคุณภาพ ปุ๋ยขี้ไก่แกบของคนมหาสารคาม กาฬสินธุ์ ขอนแก่น อุดร ในพื้นที่ภาคอีสานครับผม สนจิตสนใจติดต่อกันเข้ามาได้ครับ ครับ บ่ว่าสิเป็นราคาปลีก ราคาส่ง ลองพูดคุยกันมาครับ ทักเข้ามาทั้งแชททั้งเพจก็ได้ครับ ขอฝากเพจไว้นะครับ รุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ จำหน่ายปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับ มีทุกพื้นที่ทุกสาขาของภาคอีสานหลายจังหวัดครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ ไกลๆ เราจัดส่งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สำหรับราคาส่งปลีกครับ ส่วนราคาเราจัดส่งแบบพ่วงนี่ใช้เวลาอยู่เดินทางอยู่ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ